สวัสดีตอนเช้ากับ SawEsanBanthung ค่ะ ฝนตกเบิดคืนเลยค่ะเมื่อคืนนี้ อยู่ชลบุรีเนาะค่ะ ฝนตกเบิดคืนเลย อันเนี้ยพอเมื่อวานนี้ฝนตกแล้วเราก็เลยจัดสวนบอนสีค่ะหลังบ้าน ย้ายจากหน้าบ้านเข้ามาหลังบ้าน แล้วก็จัดหลังบ้านให้แบบเป็นมุมสวนหย่อมสวยๆน่ารัก ตื่นเช้าขึ้นมานั่งจิบกาแฟ หอมๆกรุ่นๆอยู่หลังบ้าน มุมเล็กๆค่ะ มุมเล็กๆหลังบ้าน ความสุขเล็กๆของเรา ดูสิคะ แฮ่งโดนฝนค่ะ ยิ่งสวย สวยงามมากเลยค่ะ กับบอนสีสวนเล็กๆหลังบ้านของ SawEsanBanthung อันนี้จะเป็นบ้านที่อยู่ชลบุรีค่ะ ฝนตกทั้งคืนเลย เมื่อวานก็เลยจัดสวนหย่อมซะหน่อยค่ะหลังบ้าน minimal minimal สวนบอนสีหลังบ้านตอนเช้าๆ ชมภาพบรรยากาศค่ะ ก็น่ารักไปอีกแบบค่ะ มันก็สดชื่นไปอีกแบบนะคะ เราก็มีสวนหย่อมหลังบ้าน แบบนั่งเล่นอยู่หลังบ้าน สดชื่นยามเช้า ชายชลค่ะ นี่ถาดบางแก้วมี สวยงามอีหลีค่ะ ช่วงนี้ก็หน้าฝนเนาะ แฮ่งโดนฝนค่ะเมื่อคืนเนี่ย โอ้ย ฉ่ำมาก สดชื่นยามเช้า สดชื่นยามเช้ากับ SawEsanBanthung สวนบอนสีหลังบ้าน งามอีหลีค่ะ สีสดเด้ ยิ่ง นี่ เบิ่งชายชลอยู่ค่ะ มันมักฮ่มเนาะค่ะ เพราะว่าตกบ่ายมาหม้องนี้ก็มันก็สิเป็นหลังบ้านแล้วมันก็ฮ่ม สีสวยแป๊ดเลยค่ะ สวนบอนสีหลังบ้าน minimal เล็กๆของ SawEsanBanthung อันนี้จะเป็นบอนกระดาษด่าง พอดีว่าต้นแม่มันนะคะ เราตัดออก แล้วลูกเขาก็แตกขึ้นมา แจ่มมาก